สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิมอีกครั้งนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนิมมีเมนูชื่อ ท๊อฟฟี่คาราเมลชีสเค้กค่ะ เป็นเมนูที่แบบหวานน่าทานใช่ไหมคะชื่อ ถ้าเกิดใครชอบความหอมของคาราเมลนะคะ รับรองจะติดใจเมนูนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถนำไปทำขายได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะ ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เมนูท๊อฟฟี่คาราเมลชีสเค้กค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ วิปครีม ขนมปังแครกเกอร์ คาราเมลซอส เนยเค็ม ครีมชีส ช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลตซอส ถั่วแมคคาเดเมียอบกรอบค่ะ ผงวานิลา และเจลาตินชนิดผงค่ะ พร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลงมือทำเมนูท๊อฟฟี่คาราเมลชีสเค้กกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะนิมจะเริ่มทำจากตัวฐานก่อนนะคะ โดยใช้ขนมปังแครกเกอร์ค่ะ ก็ใส่เลย เดี๋ยวเราจะบดกันก่อนนะคะ ก็ปิดถุงให้สนิทค่ะ เราจะใช้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เพื่อให้เนื้อฐานมันเข้ากันง่ายขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ชามเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำตัวแครกเกอร์ที่เราบดเสร็จนะคะ มาผสมกับเนยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เนยนะคะ นิมก็นำไปเข้าไมโครเวฟจนละลายนะคะ คนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ ก็เทใส่มา ค่ะก็คลุกให้เข้ากันนะคะ หรือถ้าเกิดจะใครถนัดใช้มือก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนนี้ไม่ยากค่ะ ก็แค่คลุกให้เขาเข้ากันเฉยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเนยกับตัวแครกเกอร์ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรุที่เป็นฐานกันค่ะ ก็จะมีพิมพ์นะคะ ใช้ขนาด2ปอนด์ค่ะ ก็พิมพ์ตัวนี้นะคะจะถอดฐานได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีพิมพ์ที่ถอดฐานได้ก็สามารถหาอะไรมารองข้างล่างก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ดึงออกง่ายขึ้นนะคะ โอเค จะเริ่มในการกรุนะคะ ตัวแป้งนี้ก็คือชอบขนาดไหนก็ใส่ไปประมาณนั้นเลยนะคะ ความหนาแต่ละคนชอบไม่เท่ากัน เราก็สามารถแบ่งเป็น2ครั้งก็ได้ 2พิมพ์อะค่ะ โอเคนะคะ ก็ใช้ ก็กดให้เขาแน่นนะคะ ดูว่าฝั่งไหนยังมีไม่เท่ากันก็ใส่เพิ่มเข้าไปค่ะ ที่สำคัญคือตรงตัวขอบอะค่ะ ต้องให้แน่นมากๆ เพราะว่าไม่งั้นเวลาถอดออกจากฐานแล้วตัวขอบมันจะหลุดออกมาด้วยนะคะ นี่สำคัญที่สุด เรียบร้อยแล้วค่ะ นิมก็จะนำตัวนี้นะคะไปแช่ฟรีซนะคะ ประมาณ 5-10 นาที หรือว่าดูจนเขาแข็งค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมขั้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาทำในส่วนของตัวเนื้อเค้กหรือครีมชีสนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องละลายเจลาตินในน้ำร้อนก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นเจลาตินแบบผงนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขา ใช้งานได้ที่ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมีในส่วนของครีมชีสค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะตีครีมชีสก่อนนะคะ โอเค อันนี้จะใช้ความเร็วค่อนข้างแรงนะคะ ในการตี เราจะต้องตีจนครีมชีสฟูนะคะ แต่ว่าเนื่องจากปริมาณครีมชีสน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องคอยปาดขอบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตีไม่ทั่วถึง เมื่อครีมชีสเริ่มฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวนิมจะใส่ตัวช็อกโกแลตซอสค่ะ เอาโถลงนิดนึงดีกว่า แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตซอสลงไปจนหมดเลยนะคะ ตามด้วยนะคะคาราเมลซอสค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ คราวนี้นะคะเราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางในการตีนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเป็นแบบผงใช้เป็นแบบน้ำก็ได้นะคะ นะคะ แล้วก็ เจลาตินค่ะ เรียบร้อย ก็ใส่ลงไปเลย ค่ะ ตีต่อนะคะ ตอนนี้เนื้อก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะพักส่วนผสมนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำวิปครีมมาตีค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนถัดมานะคะ แล้วก็ตีวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมนี้เราตีแยกเพราะว่าไม่งั้นตัวเนื้อวิปปิ้งครีมมันจะไม่ฟูนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิมจะใช้ความเร็วประมาณปานกลางในการตีนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิมจะเอาให้ดูว่ามันประมาณไหนนะคะ ให้ดูชัดๆดีกว่า ก็เวลายกขึ้นมาค่ะ นี่คือตั้งยอดกลางอะค่ะ ไม่ถึงกับแข็งหรืออ่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้กับตัวนี้มาผสมกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้วิปครีมเราได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของครีมชีสก็เรียบร้อยนะคะ เราจะนำทั้งสองส่วนนี้มาผสมกันค่ะ เราจะค่อยๆก่อนนะคะ เพื่อให้มันเข้ากันง่ายขึ้น โอเคนะคะ ส่วนที่2เทเลยนะคะ เมื่อพอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ ปาดลงมาให้หมด เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็คนให้เข้ากันค่ะ โอเคนะคะ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาค่ะมาใส่พิมพ์ตัวที่เราเตรียมไว้นะคะ พิมพ์ตัวนี้ค่ะ เราก็แช่ฟรีซเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ฐานแข็งเรียบร้อยนะคะ คราวนี้นิมจะใส่ตัวครีมชีสลงไปค่ะ จริงๆอยากให้มีริ้วๆนิดนึงด้วยจะได้เป็นทอฟฟี่ เราจะปาดตรงขอบๆก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวครีมอะค่ะ มันไม่เป็นรูเวลาถอดออกมานะคะ เพราะว่าบางคนใส่ตรงกลางก่อนแล้วจะมีฟองอากาศอยู่ขอบๆอะค่ะ แล้วพอถอดพิมพ์ออกมามันจะเป็นรูเยอะ ค่ะ พอขอบมันแน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ ค่อยใส่ตรงกลางนะคะ ให้แน่นเลย ที่เหลือก็ใส่ตรงกลางลงมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปาดเรียบแล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับออกมาดูกันค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นท๊อฟฟี่คาราเมลชีสเค้กนะคะ ที่แช่ช่อง freeze ประมาณ 10 นาที หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตู้ของเรานะคะ ก็ได้เวลาตกแต่งหน้ากันแล้วค่ะ นิมก็จะเริ่มจากแมคคาเดเมียแล้วก็ช็อกโกแลตชิพค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ความใจป้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากทานเยอะก็ใส่แมคคาเดเมียเยอะหน่อย นะคะ ใส่ไปเลย เรียงเหมือนไม่ตั้งใจค่ะ แต่จริงๆตั้งใจ ครับ แล้วก็ช็อกโกแลตซอสกับคาราเมลซอสค่ะ ก็เดี๋ยวนิมจะนำไปแช่ freeze นะคะ แล้วก็มาดูการจัดเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนะคะท๊อฟฟี่คาราเมลชีสเค้กค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ ก็เมนูนี้นะคะ นิมแช่ประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ ขอวางก่อน เลือกมุมก่อนว่าชอบแมคคาเดเมียเยอะหรือเปล่า เอาออกมาให้ดูนะคะว่าน่าทานขนาดไหนนะคะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เมนูน่าทานแบบนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยด้วยค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv นะคะ สำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย